หืม
ใช่กล้องวันนี้พูดน้อยอ่ะ
โอ้ เครื่อง CNC ขาวมาก โอ้ยโอ้ sorry ครับ sorry ครับ
อันนี้โอ้โห
อันนี้บูธของเรามาถึงแล้วค่ะบูธโมลิเท
นี่เลยนี่ใช่ไหมฮะ
โอ
ใช่ค่ะ
ว้าวโมลิเทคน้องกบอบอบก็มี
้
ใช่ค่ะ
<laughs>
นี่เห็นไหมตัวแทนไม่มีส่งตัวแทนมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่ไง
ก่อน2 วัน
ไผนี่
ดาราเหรอเนาะ
บ
บอกกล้องผีลิตไม่ทันก็เลยมีแต่ผู้ใหญ่บ้านมารอยืนรอก่อนเห็นปะ
โอ้ย บอหรอกครับเพราะว่าคนโมโหจักผม
มีสิวด้วยเอาไม่ใช่เขาเจาะคิ้ว
เออ
มือนี่พี่น้องมากผู้ใดพาไปพามากกับมาอะไรนะครับพี่น้องอยู่วันสุดท้ายเนาะ
ใช่
แมน
วันสุดท้าย
วันนี้วัน
มีเครื่องจักรหลายรูปแบบครับพี่น้องอย่างที่เราพูดไปวันนั้นมีเครื่อง
ไม่ทัน
ทำเขาเรียกเครื่องอันสกินเจียวกับมีเครื่องจักรตัดเหล็กเชื่อมเหล็ก หลากหลายเครื่อง
เครื่อง CNC
ใบพิเศษใบเลื่อยก็มีเครื่องใบเลื่อยก็มี
ตัดเหล็ก
เปิดได้เลยใช่ไหม ใช่ใช่เพราะว่าถึงเวลาใช้แล้วพอดี
โอ้นี่ดีเครื่องเขานี่ เอาอัน หรอกบอ
บอฮะ
ข้างหลังก็ใช่บ่นี่ข้างหลังก็ลองไปนี่
ใช่ใช่อันนี้บูธของเราทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ชื่อฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะพวกเราจากโมลิเทคกันวันนี้ทักทายนะครับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้เดินผ่านไปผ่านมานี่คือเสียงจากพยาบาลแล้วก็นี่คือ
น้องก้องวายุครับผม
น้องก้องวายุแล้วก็นั่นคือ
ครับ
น้องโมลิกับน้องโอ๊บโอ๊บ
น้อง โมลิ โอ้
น้องโมลิกับน้องโอ๊บโอ๊บนะครับใคร
ครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะมาตรงนี้ได้นะครับพวกเราหนุ่มหล่ออยู่ตรงนี้2คนแวะชมของเราได้นะครับมือนี้มีเครื่องจักรหลากหลายเรามีเครื่องจักรเยอะมากนะครับกับโมลิเทคสามารถเดินชมได้ฝั่งนู้นกำลังฮือฮากันอยู่เลย
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั๊มนะครับผมปั๊ม
อันนี้เครื่องอย่าง
ใครอยากได้ เยอะแยะมากมายนะครับผมปั๊มได้หลายหลายอย่างนะครับ โอ้ยไม่อยากพูดไทยปานไหนนะ
เครื่องกึ่งอันนี้เครื่องกึ่งได้กล้อง
ครับผมอันนี้เครื่องกลึง CNC ครับ
อันนี้เครื่องกึ่ง
ไม่ใช่กลึงอันนี้กลึงกล้ามใช่ใช่
แห อ๋อไม่ใช่เกกึ่งอ๋ออันนี้เครื่องกึ่งกึ่งเหล็ก
ใช่ครับนี่มาดูหัว
เขาเบิ้งเบสเขาเบิ้งนี่
โอ้โห
สี่แกนเครื่องนี้สี่แกนมีสี่แกน8แกน
ครับ
อันนี้8แกน อันนี้8แกนครับท่านผู้ชม เนี่ยผู้ใดแบบว่าเปิดโรงงานอยู่ใครเปิดโรงงานอยู่นะครับอยาก เอาเครื่องไปติดตั้งราคาไม่แพงตอนนี้บอกเลยว่าเริ่มต้นหลักแสนแต่ว่าดูแลก็คือดีมากนะครับเปิดได้ไหมเนี่ย นี่
อื
ให้ชมข้างในเลยนะฮะ
ม โอ
8แกน้ กึ่งเล็กบ่เนี่ย
เครื่องกลึงเหล็กครับผม
เครื่องกึ่งเครื่องกึ่ง เครื่องกึ่ง
ไม่อันนี้กลึงกล้ามนะ
ใครเปิดโรงงานอยู่อยากได้เครื่องกึ่งนะครับมาแวะโมลิเทสนะครับของพวกเราได้
ครับผม
นะครับกับบูธพวกเราในวันนี้วันนี้มาสุดท้ายแล้ว
มีทั้งหมดนะครับผมกลึงกับตัดใสเจรไนเจาะนะครับผม
MC เราก็มีฝ่ายหญิงนะครับวันนี้
เอา อ๋ออันนี้แขก
ให้ FC เนี่ย
ไม่ได้รับเชิญนะครับผม
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
อันนี้คือ
อธิบาย FC ฟังหน่อย
โอ้โหมาแบบไม่ได้นัดหมายอีกแล้ว อันนี้คืออดีตภรรยานะครับผม
ว้ายว้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับภรรยาเก่าครับ
กูชอบ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม อันนี้แม่เขาน้องก้าวนะครับผม
แม่น้องอะไรนี่แม่น้องอะไรนี่
แม่น้องก้าวครับผม
แม่น้องก้าว
ครับ
มือนี่เป็นอย่างเอาไปน้ำตัวเนี่ย
วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็น MC อยู่ที่บูธบริเทคนะคะ ก็บริเทคของเราก็มีเครื่องจักรนานาชนิดนะคะ ที่มานำเสนอทุกๆท่านตอบโจทย์ทุกๆคนเลย ท่านใดที่สนใจนะคะ เครื่องจักรของเราสามารถเดินมาดูการทำงานที่บูธบริเทคได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
มีอะไรบ้าง
อยู่ ตอนนี้หรอ โอ้โหโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากค่ะ อย่างเช่นเครื่องเลเซอร์ตัดข้อหัวเอียงตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ลดราคาจาก2,800,000 บาทถ้วนนะคะ เหลือ 2,490,000 บาทถ้วนค่ะ
โอ
ใช่ เป็นเค้รื่องจักรตัวใหญ่เลย
ท่องโบชัวมาเป๊ะ อ๋อไม่ได้ท่องใช่ไหมอ๋อคนท่านเนาะ
โปรโมชั่น โปรชัวอะไร โอ้
โปรโมชั่นค่ะไม่ใช่โปรชัวร์ค่ะพี่
โอ้ไม่เขินครับไม่ได้เขิน ชินแล้วชินแล้ว
มีเครื่องอะไรอีกบ้าง
อ๋อเครื่องก็มีเครื่องตัวเลเซอร์นะคะ ตัวเลเซอร์ตัวโน้นตัว marking ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่
marking ก็มีโปรโมชั่นหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเราไปดูไหมเราไปดู marking ไปเดี๋ยวยุ่งให้
ไหนมันเป็นเครื่องยังไงฮะ
ไปเลยจ้าไปเลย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 
โอ้โห
บอสแต่ล่างชมเองเลย
พาไปชมหน่อยเร็วๆไปกล้องไปก่อนเลย
ไปทางนู้นมาอยู่ด้านนี้ค่ะ
เอาทางไหนนะฮะ
ไปกับอดีตภรรยา
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
หัวเด้อ